สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผม AK นะครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับคลิปแบบนี้นะครับคือช่วงนี้ผมก็จะอัพคลิปแบบนี้บ่อยมากนะที่แบบมาเปิดกล้องพูดคุยอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งใน part ที่แล้วนะครับผมเราได้ทำการลงคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการ์ดโปเกมอนไปใช่ไหมวันนี้ จัดมาอีกนะครับผมนี่คืออะไรนี่คือกล่องสุ่ม การ์ดโปเกมอนนะครับผมมันไม่ได้แค่การ์ดมันรวมหลาย ๆ อย่างด้วยนะครับผมมูลค่าของกล่องนี้นั้น 500 บาทนะครับผมก็เป็นกล่องเดียวกันกับที่ผมเคยแชร์ไปเมื่อวันที่ 15 นั่นเองนะครับผมก็ผมอยากรู้มากข้างในเป็นอะไรนะครับผมแล้วก็ผมเห็นรีวิวแล้วก็แบบน่าสนใจมากนะครับก็เลยตัดสินใจว่าซื้อมา 1 กล่องให้เพื่อน ๆ ดูกันนะครับผมซึ่งผมไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะโอเคถ้างั้นเราไม่ให้เสียเวลากันเลยดีกว่านะเพราะว่าข้างในมันต้องมี booster pack ด้วยอยู่แล้วนะครับผมเพราะนั้นก็ เรามา เริ่มกันเลยดีกว่า let's go โอเคนะครับก็กล่องสุ่มโปเกมอนนะครับจากร้าน Pika Trading นะครับผมเอามาเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ ตื่นเต้นมากนะครับผมสั่งไปตั้งแต่วันที่ 23 นะครับผมสั่งไป 23 นะเพิ่งมาได้วันที่เนี้ยแหละนะครับผมวันที่ 25 นะครับผมกล้องผมหลุดเฟรมปะไม่หลุดนะคือผมกลัวว่ามันจะหลุดเฟรมมากนะครับเพราะว่ามันขัดกล่องมันใหญ่นะผมก็เลยมันหาที่ยากนะครับผมหาที่วางยากนะ เอามาเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับผม โอ้ เห็นปะ เอ้ย เอ้ยโอ้ What โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ มันใหญ่เพราะ เดี๋ยวเอาลงไปก่อนมันใหญ่เพราะนี่ครับเห็นปะคือผมต้องขออภัยด้วยที่ไม่ให้เห็นได้แบบเต็มตัวนะเดี๋ยวผมให้กล้องหลักดูด้วยนะครับ นี่ เกงก้าครับเฮ้ยคือผมคิดอยู่ว่าผมอ่ะอยากได้ตุ๊กตาคือที่เขาสุ่มกันอ่ะเขาก็สุ่มมีแบบได้ตุ๊กตานะแบบปิกาจูเอยตัวอะไรเอยเฮ้ยผมได้เกงก้าเฮ้ยผมชอบเกงก้าคือผมไม่ได้ชอบเกงก้าขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งในโปเกมอนที่ผมชอบนะครับเฮ้ยแล้วมันสวยมากเลยว่ะนี่นะครับมันเป็นงานแท้นะครับตุ๊กตาเกงก้านะครับผมราคาเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมแปะราคาไว้ให้นะครับสำหรับตุ๊กตาเกงก้ามันใหญ่เพราะเกงก้านั่นแหละนะครับ สุดยอดว่ะแล้วตัวมันไซส์มันโอเคนะดูดิเท่าหน้าผมเลยนะครับไซส์เท่าหน้าผมเลยอ่ะสุดยอดผมขอวางไว้ข้างหลังก่อนนะครับผมทีนี้เนี่ยข้างในก็จะมีของนะครับผมที่ โอ้ เฮ้ย อันนี้คือเคส deck ครับ เฮ้ย ผมอ่ะอยากจะซื้อเคส deck มานานแล้วเว้ย เคส deck ครับผมเป็นลายของ Fusion Art Mew นะครับ กล่องเนี้ยผมไปดูมาในหลาย ๆ ที่มันประมาณ100กว่าบาทปะหรือ 200นี่แหละ เดี๋ยวผมขึ้นราคาให้นะครับ เฮ้ย ผมว่าจะซื้ออยู่แล้วล่ะนะครับผม แต่ว่าไม่คิดเลยว่าเราจะได้มาเลยนะครับผม ข้างในเนี่ยมีแพ็คด้วยนะ เดี๋ยวผมค่อยเอามาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอดูอันนี้ก่อน ผมรู้สึกว่าเหมือนมันมีอะไรอยู่ข้างในด้วยนะครับ มีอะไรอยู่ข้างในกล่องเนี้ยนะครับผม อันนี้ นะครับผม นี่นะฮะ ให้กล้องหลักดูก่อนนะครับผม เป็นลายของ Fusion Art นะครับผม อันนี้ให้กล้องลองดูนะฮะ สุดยอดมากๆนะครับผม จริงๆ ไอ้ตุ๊กตาเนี่ยผมตีไปน่าจะประมาณ 300 บาท เพราะว่าถ้าตัวเล็กตัวเล็กมันก็แพงแล้ว ตัวใหญ่ประมาณนี้น่าจะประมาณ 300 ถึง 500 บาท มันไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่านั่นก็ถือว่าแพงนะ และกล่องเนี้ยมันก็ประมาณ100กว่าบาทนะครับผม มาเดี๋ยวผมมาลองแกะกันดูดีกว่า เพราะว่าอันเนี้ยผมอย่างที่บอกผมจะซื้ออยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเอามาใส่ deck ของผมนะครับ คือเรายังไม่มี deck ที่จัดจริงจังหรอก เพราะว่าเรายังต้องเปิดซองอีกเยอะนะครับผมเพื่อที่ผมจะเอา deck มาใช้นะฮะ แต่ว่าเฮ้ยเราได้เนี้ยมันคุ้มมากเลยอะมาดูข้างในกัน ข้างในมันเปิดยังไง อ๋อ มันเป็นแบบอย่างนี้เหรออู้ข้างในมันมีตัวกั้นด้วยครับ น่าจะใช่นะ เหมือนตัวกั้นการ์ดหรือยังไงนั่นแหละนะครับผม เป็นลาย มิวแล้วก็เป็นธาตุนะครับผมของโปเกมอนนะฮะเดี๋ยวให้กล้องลองดูก่อน อันนี้เป็นอันแรกนะครับผม แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ก็โอเคเลยนะ เฮ้ยผมว่าได้เลยแหละ ผมว่าคุณภาพมันใช้ได้นะ เออ ดีเลยครับ ดีเลยนะ อันนี้เป็นอันที่ 2 ที่ได้มานะครับผมสำหรับโปเกมอน deck นะครับผมก็คือที่ใส่ deck นั่นแหละว่าง่ายๆนะครับอ่ะมาดูกันทีนี้นะครับ อันที่ 3 เดี๋ยว อันนี้คืออะไรอ่ะ ให้กล้องลองดูก่อน นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็น sleeve ครับ เป็นซองครับผม เฮ้ย สวยนะ แบบนี้ดีนะ แต่ว่ามันใหญ่ไปไหม ผมไม่รู้สิ เออ ผมไม่รู้ด้วยว่าราคามันประมาณเท่าไหร่นะครับผมสำหรับซองนี้นะ เดี๋ยวอย่างที่บอกเดี๋ยวผมขึ้นราคาให้นะครับ ว่าคุ้มไม่คุ้มก็ลองไปดูกันได้นะครับผม นี่นะฮะ Ultra Pro นะครับ เป็น sleeve นะครับผม แบบใส่กรอบสวยๆเลยนะครับผม แต่ว่าไม่ใช่ top loader นะฮะอันนี้ แต่โอเคนะ ดีเลยว่ะ3อันนี้ดีแล้วอะต่อไปที่เหลือจะเป็นแพ็คปะปลายแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ จะมีโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ7ซองครับผม มี 7 ซองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าซองละคือราคาเนี่ยตีไปเลยครับ ซองละ 50 บาทนะ เดี๋ยวให้กล้องลองดู นี่นะครับ นี่ แล้วก็มีของอาร์เซอุด้วยนะครับ ซองละ 50 บาท 7 5 3 5 แค่ซองคุ้มเลย แค่ซองก็คุ้มแล้ว และอันนี้นะครับผมเป็นการ์ดสุ่มนะครับผมจากร้านฟิก้าเทรดดิ้งนะครับผมก็ลองไปอุดหนุนกันได้นะ เฮ้ยผมว่าคุ้มอย่างเงี้ย ผมอยากจะสั่งอีกเลยนะ เออมันสนุกนะจ่าย 500 แล้วเราได้สั่งอ่ะ แล้วก็มีการ์ดสุ่มให้ 2 ใบนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะสุ่มการ์ดระดับ rare นะครับผมที่ร้านเขาบอกมานะฮะ โอ้เขาใส่ใน sleeve ให้เลยนะครับผม 2 ใบหรือใบเดียววะ อ๋อโอเคโอเค2ใบนะครับ อุ้ย ผมเห็นแล้วอ่ะ ผมเห็นชื่อแล้วอ่ะเซราโอล่าวีครับผม โอ้โห ระดับ double R นะครับผมเซราโอล่าวีสวยนะครับ สวยครับ เดี๋ยวให้กล้องหลักดูก่อน สวยนะครับเซราโอล่าการ์ดระดับ rare นะครับผมแล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับผมเป็นอันนี้เป็นการ์ดธรรมดานะครับผมเป็นEnergy Stone นะครับผม Energy Stone นะฮะก็โอเคนะผมว่าโอเคเลยแหละสำหรับการ์ดระดับ rare นะครับผมไม่ได้หวังอะไรเยอะนะสำหรับสุ่มการ์ดตรงนี้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้าง random นะแต่ว่าผมสนใจของอื่นมากกว่านะครับผมเราได้มาเป็นตุ๊กตาเกงก้าเคสแล้วก็โอ้โหคือผมว่าคุ้มแล้วอะแค่นี้คือคุ้มเลยนะครับผมทีนี้ของในกล่องก็จะหมดแล้วนะครับผมก็มีเท่านี้นะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูแพ็คกันดีกว่านะครับว่ามีแพ็คอะไรกันบ้างนะครับผมซองของ Perfect ระฟ้า สายน้ำแห่งนภา แล้วก็อีกอันนึงเป็น Sun Moon Double Burst นะครับผมเดี๋ยวให้กล้องหลักดูด้วยนะฮะ อันนี้คือแพ็คแรกนะครับที่มี 3 ซองนะครับผมอันนี้150 แล้วนะครับ อีกซองหนึ่งนะครับผมอาเซอุสนำโด่งมาเลยนะครับผมก็เป็นซองของ Starburst นะครับผมแล้วก็ Fusion Art นะครับผม Fusion Art นะฮะแล้วก็มีศึกตำนาน Sun Moon นะครับผมแล้วก็เป็น Sun Moon เทพเวหานะครับผมไม่ได้ไอบีไคแม็กอะไรพวกนั้นนะอันนี้ผมให้ดูนี่ โอเค เหมือนร้านเขารู้นะว่าเรามี sleeve อยู่อะคือผมคิดเลยว่าถ้าเราแบบได้ sleeve แบบเหมือนครั้งก่อนที่ผมซื้อนะ น่าจะเหนื่อยนะครับ เพราะว่ามี sleeve แล้ว sleeve อีกนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหยิบตัวของซองแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะฮะ โอเค เรากลับมาแล้วนะครับผมมุมเดิมๆที่คุ้นเคยนะ อย่างที่บอกว่ากล้องหลักผมเนี่ยมันกากมากเพราะฉะนั้นผมก็จะถ่ายกล้องรองไปด้วยในตัวนะครับผมนี่ผมเอา sleeve มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Perfect Sleeve อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมว่าสำหรับใส่การ์ดนะครับผมอ่ะผมก็จะเอาออกมาก่อนนะฮะแน่นอนเราก็มี l i f i a SR ที่เราจะเอามาให้มันอยู่ในเฟรมด้วยนะครับผมกล้องหลักอาจจะไม่เห็นนะฮะเดี๋ยวให้กล้องลองดูเห็นไหม ไม่เห็นนะครับ ช่างแม่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดกันดีกว่านะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าซองไหนน่าสนใจ ผมจะเปิด 2 ซองนี้เป็น 2 ซองสุดท้ายนะครับสำหรับ Fusion Art แล้วก็ Starburst นะครับผมที่เหลือนะผมไม่รู้ว่าอันไหนมันมาหลังมาก่อนนะครับ ผมก็จะเปิด Sun Moon เทพเวหาอ่ะ3ซองนี้ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับผมอ่ะไปแพ็คแรก Double Burst นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเปิดซองแรกกันก่อนนะครับผมเรียกได้ว่าเอาเท่านี้คุ้มแล้ว อันนี้คือเรายังไม่รู้ด้วยนะว่าในซองเนี่ยจะได้อะไร ถ้าเกิดว่าได้การ์ดพวกการ์ดหายากอีกเนี่ยก็จะยิ่งคุ้มเข้าไปอีกนะครับแต่ว่าของในกล่องสุ่มเนี่ยคุ้มแล้วนะครับก็อย่างที่บอกนะใครที่อยากจะจัดกล่องสุ่มโปเกมอนนะก็สามารถที่จะไปซื้อได้นะครับที่ร้าน Pika Trading นะครับผมคิดว่าผมน่าจะได้โดนอีกว่ะ ให้กล้องลองดูเลยแล้วกันนะครับผมแต่ว่ามันถ่ายลำบากนะฮะเพราฟนะครับผมเพราฟตัวแรกนะครับยามิคาราสึพารัส Energy Fairy ไม่มีอะไรเกลือมอนฟอนแล้วก็สุดท้ายเป็นเรดาร์พลังแม่เหล็กไฟฟ้านะครับซองแรกก็เกลือกินไปนะครับผมซองแรกเกลือกินไป แต่ก็ไม่เป็นไรมาซองที่ 2 กันเลยนะครับผมซองที่ 2 กันเลย ผมชอบนะกับการที่เปิดซองโปเกมอนเนี่ยมันสนุกดีนะครับผมสิ่งเดียวที่ไม่สนุกเวลาเปิดซองโปเกมอนคือมันมีเสียเงิน <laughs> อ๋อลืมบอกซองถัดไปนะเป็นนี่นะครับผมที่ผมเปิดนะก็เป็นเทพเวหาซันมูนนะครับผมด้วยความที่มันคล้ากันนะเพราะนั้นการ์ดมันก็จะได้ไม่ได้ตรงกันไม่ได้เหมือนกันเท่าไหร่เพราะว่ามันคนละแพ็คกันนะครับผมตัวแรกบูเนียโตใช่ปะบูเนียโตนะครับผมเดเดเนะเดเดเนะเอเนจีเกลือนะครับผมโคมาทานาแล้วก็บูเบิลแล้วก็จักรยานวิบากนะครับแพ็คนี้เกลือนะฮะไม่มีอะไรเลยนะครับแม้แต่ฟอยล์ก็ยังไม่มีนะครับผมดูทรงแล้ววันนี้ไม่ได้ใส่ sleeve มั้งเนี่ย <laughs> ไม่น่าได้ใส่ sleeve นะครับดูจากทรงแล้วนะมาซองที่ 3 เป็นซองของศึกตำนานซันมูนนะครับผมเปิดมานี่ผมเห็นเขาลางเลยนะครับผม Energy <laughs> Energy อโรล่าแซนนะครับพจมะนักคราวิบาวาและก็ยูกิเมโนโกะเกลือ3ซองว่ะซองเก่านี่คือเกลือหมดเลยนะเนี่ย <laughs> ต่อมานะครับผมจะเปิด Perfect ราฟ้านะครับผมของโปเกมอนตึกตัวนี้ผมจำชื่อมันไม่ได้มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับผม Perfect ราฟ้านะฮะต้องถามว่ามันจะได้ฟอยล์หรือ <laughs> ผมดูจากขอบนะไม่น่าจะเกลือ <laughs> ผมดูจากขอบนะไม่น่าจะเกลือนะครับผมซิมโบล่าโมโนสึนามาเคโร โอ้ อุ้ยอ้าวไอ้เหี้ย SR ไอสัตว์เอ้ยผมนึกว่ามันต้องมี Energy ก่อน What the fuck does that นะครับผม SR นะฮะ SR แตกแล้วใบหนึ่งนะครับผมแล้วข้างหลังเป็น Fox Roll นะครับผมแต่ผมว่ามันน่าจะไม่แพงตัวนี้หลัก100นะครับผมว่าแต่ก็อย่างที่บอกว่าผมไม่ได้แคร์ราคานะผมว่ามันน่าจะ100มั้งหรือไม่ก็50 บาทอ่ะถ้า50 บาทก็เท่าทุนอ่ะผมตีไว้50 บาทแล้วกันนะครับสำหรับ SR ใบนี้นะครับผมสวยอยู่นะสวยสวยผมขอใส่ sleeve ก่อนนะครับผมการ์ด SR ก็สวยแล้วคิดดูดิแล้วถ้าแบบ Hyper Rare หรือ UR เงี้ยผมยังไม่เคยได้นะแต่อันนี้สวยมากนะครับ อันนี้เป็น V นะครับผมมันจะมี V Max แล้วก็ V Star นะครับผม V Star อยู่แพ็ก Sunburst นะครับ อันนี้ผมเทียบให้ดูกับที่เป็น GX SR นะครับผมความสวยก็แตกต่างกันนะอันนี้มันจะเป็นแบบคลื่นๆนะครับ อันนี้จะเป็นแบบว่าเรียบๆนะครับผมก็สวยครับ ได้ SR ก็คุ้ม ยังไงก็คุ้มนะครับ ได้ SR จากซองสุ่มอย่างเงี้ย ผมว่าคุ้มแล้วนะครับอ่ะต่อมานะครับผมเป็นสายน้ำแห่งนภานะครับผมเป็นแพ็คของเรควาซ่านั่นเองนะครับผมซึ่งเราจะได้เรควาซ่างาน art ไหมผมว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าไอ้นั่นเนี่ยถ้าเกิดว่าแบบอยากจะได้มันต้องเปิดแบบเป็นบล็อกเนาะ มันถึงจะมีโอกาสนะครับ เปิดเป็นซองเงี้ยมันยากครับ ไมนัน ยาจิรอน ยานักกี้นะครับผม double R นะครับ โอ้เรควาซ่า V นั่นเอง โอ้โห ได้เรควาซ่าว่ะ ก็โอเคนะครับ ต่อให้มันเป็น double R นะ แต่ก็คารูเปิลนะครับ ตัวสุดท้ายต่อให้มันเป็น double R แต่ผมว่า V มันก็สวย เพราะนั้นก็ต้องใส่ซองนะครับ ใส่ sleeve ไว้นะฮะ ก็สวยนะ ผมว่าเนี่ย อันนี้เดี๋ยวเราจะเทียบกับ double R ของมิวนะครับ อันนี้ ไหมความสวยเนี่ยพอกันเลยนะคือวิงวับเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเยอะต่างกับ SR นะครับ SR เนี่ยวิงวับเขาจะเยอะกว่า ก็สวยครับ โอเค ใช้ได้นะครับ ทีนี้ครับสองซองสุดท้ายนะครับผมที่เป็นไฮไลท์แต่ก็ไม่ใช่ไฮไลท์ขนาดนั้นหรอกเพราะว่ามันก็ได้ยากนั่นแหละนะครับผมนั่นก็คือ Fusion Art กับ Starburst Starburst เนี่ยผมจะไว้ที่หลังเลยนะครับผม Starburst ผมจะไว้ที่อู้รอบนี้แกะง่ายเลยเฮียถ้าได้มิว VMAX ก็ดีนะ เอาไว้เล่นกับมิวนะครับแต่ว่าไม่หวังหรอกนะครับ ถึงมันจะเป็นระดับ Double R ก็เถอะนะครับ เอ้ยน่า Triple R มั้งนะครับผมวาลจีน่านะครับผมโดราเมชิยะนะครับผมฮิโตเดมันนะฮะคาเกสึโอเกลือนะครับผมวาริชิออนไม่มีที่อะไรเลยอ่ะมาซองสุดท้ายแล้วผมว่าจบเร็วนะครับผมนี่นะฮะซองของ Starburst นะครับผมแต่ถามว่าโอเคไหม Double R ตัวหนึ่ง Double R ใบหนึ่ง SR ใบหนึ่งแล้วก็ของในกล่องเนี่ยคุ้มเลยนะครับของในกล่องสุ่มเนี่ยคุ้มเลยผมว่าโอเคมากแล้วนะครับผมโอเคมากแล้วอ่ะมาคิโนโคโคฮิโกซารุปิปปี้นะครับผม ไม่มีนะครับคิโนกัญชานะฮะแล้วก็ไดโนสโอเคจบนะครับไม่มีอะไรนะครับผม7ซองเกลือไหมก็เกลือแหละแต่ว่าของในกล่องอื่นเนี่ยผมว่าโอเคแล้วมูลค่าซองเนี่ยมันก็ซองละ50 บาท 7535 มันก็350 บาทแล้วผมว่ามันก็คุ้มแล้วอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมา recap ให้ดูนะผมก็จะเป็นพวกการ์ดพวกนี้นะครับไม่มีฟอยล์เลยนะวันนี้ไม่ออกฟอยล์เลยนะครับฟอยล์ธรรมดาเนี่ยเราไม่เห็นกันเลยส่วนการ์ดที่เป็นระดับความหายากระดับ R ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีเรควาซ่าที่ผมเปิดได้นะครับผมเรควาซ่าแล้วก็อีกใบหนึ่งจะเป็นดัตดัสนะครับผมที่เป็น SR ก็โอเคครับคุ้มครับมาเดี๋ยวเรามาสรุปของในกล่องกันดีกว่านะครับโอเคนะครับผมกลับมาแล้วนะครับผมกับหน้าจอที่เห็นหน้าเรากันนะครับผมกล่อง500 บาทที่เราได้มานะครับผมมาดูกันนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับผม recap ให้ดูนะอย่างแรกก็คือนี่เลยนะครับผมเป็นซองนะครับผมแบบซองอ่อนนะครับผมแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมแล้วก็มีอันนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันคือการ์ดสุ่มนะครับผม2ใบนี้นะครับผมก็ได้ตัว Double R ของเซราล่ามานะครับผมสวยดีนะครับผมสวยดีนะฮะแล้วก็ได้ Energy Stone นะผมไม่รู้เขาใส่ซองมาทำไมแต่ก็โอเคแล้วก็ได้นี่เลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของกล่องเก็บการ์ดนะครับผมหรือกล่องใส่ deck นั่นแหละว่าง่ายๆตอนนี้ผมยังไม่มี deck เพราะนั้นก็คือเดี๋ยวผมก็จะเอาการ์ดเนี่ยมาใส่ไว้ในกล่องนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็คั่นไว้อะไรก็ว่านไปนะครับผมแล้วก็ซอง7ใบนะครับผมซอง7ใบนะครับที่เปิดได้นะครับผมหลักๆก็จะเป็นการ์ดแบบการ์ดกากๆการ์ดธรรมดานะครับแต่ว่าที่ไฮไลท์ของเราก็มี2ใบนะครับผมก็คือเรควาซ่า V นะครับผมระดับความหายากก็เป็น Double R นะครับผมแล้วก็อีกดันคือดัตดัสตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้นะครับผมเป็น SR นะครับผมได้ SR ใบที่2นะครับผมก็ตัวนี้น่าจะไม่แพงเท่าไหร่นะครับผมน่าประมาณ100นั่นแหละนะครับผมแต่ก็โอเคนะเพราะว่า7ซองเนี่ยมูลค่ามันก็350 บาทเนาะมันก็คุ้มนะครับผมแล้วก็ไฮไลท์จริงๆคือตุ๊กตาเกงก้านั่นเองนะครับผมตัวนี้ได้ประมาณ 200-300 นะครับผมเดี๋ยวผมค่อยบอกเดี๋ยวผมค่อยแปะราคาให้ดูกันนะครับผม คุ้มแล้วผมได้เกงก้ามาผมคุ้มเลยนะครับผมคิดว่าผมอยากได้ตุ๊กตาเพราะว่าอะไรซองเนี่ยยังไงก็เกลือ <laughs> ผมคิดว่าซองยังไงก็เกลือเพราะนั่นคือขอเป็นแบบ ไอ้พวกอย่างเงี้ยหรือแบบว่าอย่างเงี้ย หรืออย่างนี้อ่ะอย่างนี้ก็ได้เนี่ยให้เป็น sleeve มาก็ดีนะเพราะว่าจะได้เก็บไว้ใช้หรือแบบ top loader ก็ได้อะไรเงี้ยก็คือเอาหมดนะครับผมขอให้มันเป็นแบบว่าของที่เราได้ใช้ได้เพราะว่าซองการ์ดเนี่ยมันต้องมาลุ้นนะครับมันก็จะเหนื่อยอ่ะเหนื่อยลุ้นเนอะป่ะแต่ก็แบบถ้าเป็นของอย่างอื่นเนี้ยมันก็ยังโอเคนะแต่ได้ตุ๊กตามาผมว่าก็คุ้มแล้วครับสำหรับกล่องสุ่มโปเกมอนนะครับผม500 บาทนะครับอย่างที่บอกนะครับผมใครที่อยากจะได้กล่องสุ่มโปเกมอนนะครับผมก็สามารถที่จะไปลองสุ่มกันได้ลองซื้อกันได้นะครับผมที่ร้าน Pika Trading นะครับผมใน Shopee นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้ description นะครับผมก็สามารถที่จะกดเข้าไปแล้วก็ซื้อกันได้นะครับผมใครที่อยากจะมาเปิดขำๆอะไรเงี้ยอยากจะแบบว่าเฮ้ยเราไม่อยากเสีย500 บาทไปกับการซื้อซองมาอย่างนี้ก็ได้นะครับอาจจะได้แบบอุปกรณ์พวกแบบคือเขามีของอย่างอื่นด้วยนะที่สุ่มในกล่องเนี่ยอาจจะไม่ได้เคสแบบผมแต่อาจจะได้เป็น top loader ดีๆหรืออาจจะได้ sleeve หรืออาจจะได้เป็นแบบว่าอย่างอื่นเนี้ยมันก็มีของมากมายนะครับผมก็สามารถลองไปดูรายละเอียดกันได้นะครับผมโอเค part นี้ขอตัวลาก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้าเจอกัน part หน้าครับผมเก่งกาเก่งกา